ทำทานแบบไหนได้ผลแบบนั้นก็เหมือนกันนี่อันนี้พระเจ้าก็บอกส่วนอันนั้นพระเจ้าก็บอกพราหมณ์แยกแยะว่าได้ผลอย่างนี้ไง นะและได้ผลแก่ใครได้ผลแก่เปรต แล้วก็บอกฐานะอาฐานะก็นี่ไงคือผล ใช่ไหม มุมต่างคืออะไร
ขอโอกาสครับอาจารย์ ผมเข้าใจว่ามุมต่างก็คือว่าให้ทานโดยมีผู้รับ แล้วก็ให้ทานโดยไม่มีผู้รับครับ
นี่จากตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ครับ
อ๋อจากตรงนี้ ต้องอย่างนี้ ลองดูถูกต้อง คือถูกหรือเปล่าไม่รู้ให้เราพิจารณาเอา นะ แต่เราก็พิจารณาว่าอย่างนั้น เพราะว่า พระเจ้าตรัส อันแรกที่คำถามของพราหมณ์เนี่ย ข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทานย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาเหตุผู้ล่วงลับ คำว่าทานของเขาเนี่ยถามว่า แล้วให้กับใครเขาบอกไหม ไม่ได้บอก ให้กับไฟเปล่า ใช่ไหม ให้กับดวงจันทร์เปล่า ให้กับดวงอาทิตย์ ใครคนรับอ่ะ ถ้าอาตมาถามโยมตอบว่าใครคนรับ พระเจ้าถึง ไม่ใช่ว่าเปรตรับอันนั้นคือผลแต่ทานตรงเนี้ยเขาให้ใคร เขาให้ใครเขาพูดไหม เขาไม่ได้พูดจริงไหม แต่ประโยคที่พระเจ้าพูดนะพระเจ้าบอกให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่ สมณะหรือพราหมณ์ แล้วถ้าไปเชื่อมกับพระสูตร ปาติปุคลิก14 พระองค์แตกเป็นอีก14บุคคลในการรับทาน เริ่มจากสัตว์เดรัจฉาน100 เท่า ดังนั้นโยมให้ทานกับเดรัจฉานได้ไหม ได้ ให้ทานกับปุถุชนที่ทุศีลได้ไหม เอาไป1,000 เท่า ให้ทานกับปุถุชนที่มีศีลได้ไหม เอาไป100,000 เท่า ให้ทานกับคนที่ปราศจากกามได้ไหม เอาไป100,000 โกฏเท่า ให้ทานกับอริยะได้ไหม เอาไปนับประมาณไม่ได้ แล้วก็ไล่อริยบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล โสตาปัตติผลผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามิผลสกทาคามิผล ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอนาคามิผล อนาคามิผล ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอรหัตผล อรหัตผล พระปัจเจกผู้เจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้า เป็นปาติกปุคลิก14ดังนั้นการให้ทานของโยมเนี่ยในบุคคล14จำพวกเนี้ย ได้รับอานิสงส์ตอบสนองมา มากน้อยเท่าไหร่ พระเจ้าก็จะแจกแจงไว้ให้ นะ ดังนั้น เขาบอกว่าเขาเป็นพราหมณ์เขาย่อมเชื่อในการให้ทาน แล้วเขาบอกไหมว่าเขาให้แก่ใคร เขาไม่ได้บอกจริงไหม ดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้บอกพูดไม่หมดพูดไม่จบ พระเจ้าก็ไม่จบเหมือนกัน ก็บอกแค่ไม่จบ ใช่ไหม ก็เลยบอกอฐานะและฐานะไง ถูกต้องไหม ดังนั้นเมื่อเป็นการให้ทานประเภทแบบนี้ที่คุณถามมาเนี่ย ฐานะเดียวที่จะได้ก็คือเปรต แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ใช่ละ ต้องไม่ใช่อย่างนั้นละถูกต้องไหม เห็นไหมตอบยากนะ ดังนั้นเวลาคนถามมาถามหลวมๆว่าให้ทานแล้วให้ผลไหมเนี่ย โหยจะตอบมันยังไงเนี่ยมันยาวไงมันยาวเงื่อนไขมันเยอะ นะแล้วความเข้าใจเขาก็แบบหนึ่งเพราะ แม้แต่โยมเองก็ต้องคิดว่าเวลาพราหมณ์พูดมาอย่างเงี้ยก็คือมีผู้รับจริงไหม จะคิดไหมว่าเขาพูดหยุดแค่เนี้ย คือหยุดแค่นั้นจริงๆแล้วพวกนี้เขาก็เป็นอย่างนั้นแต่ผู้เจ้ามีประสบการณ์นะผู้เจ้าเห็นเขาให้กับไฟพวกบูชาไฟก็เอาเนยไปให้นะน้ำข้าวผลไม้เพราะไฟศักดิ์สิทธิ์ไงใช่ไหมอย่างเงี้ย เนี่ย แล้ว กองไฟคือปาติกปุคลิก14ที่พระเจ้าบัญญัติไหม ไม่ใช่เพราะพระเจ้าบัญญัติต่ำสุดคืออะไร เดรัจฉานไง เดรัจฉาน ไม่ได้ลงมาถึงกองไฟดวงจันทร์ดวงอาทิตย์น่ะใช่ป่ะทางสามแพร่งทางสี่แพร่งอะไรนี่ไม่มีใช่ไหม อย่างเงี้ย ใช่ไหม นะ แล้วให้ทานกับบ้านนกน่ะได้ไหม นะ อันนั้นจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ไหมอันเนี้ย มันก็ดูกันต้องไปดูผู้รับไง ว่าผู้รับอยู่ในปาติกปุคลิก14หรือเปล่าถูกต้องไหม เนี่ย เห็นไหมพระสูตรเดียวเนี่ย แง่มุมเยอะไหม เยอะ <coughs> จะตอบเรื่องเรื่องหนึ่งทีนี่ <laughs> ถ้าไม่ได้มาทนนั่งฟังสุตตะกันเนี่ยโอ้ ตอบยากตอบยาก นะ
ผมเห็นมุมต่างตรงสัตว์เดรัจฉานนะครับ
อืม
นัยยะแรกคือ มีคนให้
อืม
เดรัจฉานเนี่ยไม่ใช่อาถานะ เป็นอาถานะคือไม่ได้รับ
เออ อืม ไม่ได้รับ
แต่นัยยะที่สองคือ เขาทำเอง
ใช่
เขาถึงได้รับ
ใช่
แสดงว่า มีคนให้ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นยังไงไม่ได้รับแน่นอน
ไม่ได้รับแน่
แต่ถ้าเราทำเอง
เราได้รับ
เราได้รับ
อ่า
ขั้นต่ำสุดคือเดรัจฉาน
อ่า
สัตว์นรกไม่ได้
อ่า
โอเค
อ่าเห็นไหม นี่แยบคายมาแยบคายใช้ได้นะใช้ได้ <laughs> ใช่ไหม ก็ต้องพิจารณาละเอียดลงไปอีก นะเนี่ยถึงว่าที่พระเจ้าตรัสอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วคนคนหนึ่งเก็บได้หมดไหม ไม่หมดไง ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา นะคือ ประชุมกันมั่วสุมกัน ด้วยคำของพระศาสดา หลายๆหัวแต่ละคนก็จะมีความสนใจไปในแง่มุมจับประเด็นนั้นประเด็นนี้ใช่ไหมมันก็จะได้ <coughs> ได้แง่มุมขึ้นมา ก็จะเหมือนกับพระอรหันต์500รูปมาสังคายนากัน ใช่ไหม หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วเอาใครทรงจำพระสูตรอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้างคนนี้พูดมาซิคนนี้เอาคนนี้ต่อยอดคนนี้คนนี้ก็ทรงจำเอาไว้เพิ่มใช่ไหม จนกระทั่งจำได้มากที่สุดอ้าว กระจายตัวไปเผยแผ่พระสัทธรรมใช่ไหมเนี่ย พอพระเจ้าปรินิพพานแล้วไม่มีใครมาตอบแล้ว แล้วพระสัทธรรมก็คือบริบูรณ์แล้วพระองค์ยืนยันว่าบริบูรณ์แล้วก็บริสุทธิ์ดีแล้วสิ้นเชิงแล้ว อย่าเพิ่มอย่าลด ดังนั้นเมื่อใครไม่เข้าใจอะไรก็เอามาพระสูตรใคร นะก็พูดมา คนภิกขุรูปหนึ่งไม่ได้ตามพระพุทธเจ้าไปทุกที่ นะดังนั้นพระเจ้าไปเทศในแต่ละที่ ก็จำกันได้ไม่หมด เพราะบางทีไม่ได้ไปด้วย หรือไปด้วยก็จำไม่หมดก็มี นะ ดังนั้นที่แน่ๆเนี่ย ที่เราจะได้เนี่ยก็คือ เราต้องทำเองจริงไหม ดังนั้นในพระสูตรนี้ประเด็นนี้ชี้เลยว่า สิ่งที่เราจะได้แน่ๆถ้าไปภพอื่น ก็คือเราต้องทำเอง นั้นถ้าเราทำเองเนี่ยได้ แต่ถ้าเราไม่ทำเอง โอกาสที่จะได้ก็เฉพาะเปรตเท่านั้น และ กรณีเราทำเอง ภพที่ไม่ได้ก็คือนรก ไปไม่ถึง ไม่มีใครมาให้ทานเราในนรก หมดสิทธิ์เลย นะ <coughs> เช่น
กราบเรียนถามพระอาจารย์นะคะตะกี้นี้พระอาจารย์พูดว่าถ้าอยากมีโภคทรัพย์นะคะ ให้รักษาศีลข้อที่สองคือศีลข้ออทินนา
ได้ทุกข้อนะได้ทุกข้อ
ค่ะแล้ว สมมุติว่ากรณีที่ว่า แม่เสียชีวิตนะคะ แล้วก็แม่ เขาจะมีพวก ผ้าห่มผ้าปูที่นอนเสื้อผ้าอะไรเนี่ยหรือของใช้ของเขาส่วนตัวไว้ แต่นี้ก็ไม่มีใครเอาไปใช้คือคิดว่า เอาไว้ดูต่างหน้าแม่ สมมุติว่าถ้าเราเอามาใช้เนี่ยจะถือว่า ผิดศีลข้ออทินนาไหมคะ ของแม่ที่เสียชีวิตแล้ว
ของแม่ที่เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ คือเราไม่สามารถที่จะไปขอกับแม่ได้แล้ว แล้วพวกพี่ๆน้องๆก็ไม่กล้าไม่ใช้บางคนก็กลัวแม่จะมาหลอกตามมาทวงอะไรทำนองนี้บางคนก็คิดว่า เอาไว้เพื่อดูต่างหน้าแม่เป็นตัวแทนแม่อย่างเงี้ย
ใครเป็นเจ้าของทรัพย์
แม่ที่เสีย
แล้วแม่อยู่ไหมล่ะ
แม่เสียชีวิตแล้ว
วันนี้ใครเป็นเจ้าของทรัพย์ ทรัพย์คนตายมีเจ้าของไหม
ไม่มี
เขาต้องมีผู้จัดการมรดกใช่ไหม อ้าว ก็อันนี้เป็นของนายก นายกตายไปแล้วเอาแล้วใครเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ย เจ้าของนายกเอานายกไม่อยู่แล้วอันตรธานไปจากโลกนี้เป็นก้อนดินน้ำไฟลมไปแล้วอะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยหยิบนายกมาหาไม่เจอแล้วหาเจ้าของทรัพย์ไม่เจอ หาตัวตนไม่เจอ
คือโยม
แล้วใครเป็นเจ้าของเดี๋ยวโยมตอบทีละอันตอบทีละอัน
คือโยม ค่ะ
ใครเป็นเจ้าของตอบอันนี้ก่อน
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
ผู้เจ้าบอกการขโมยหมายถึงถือทรัพย์อันเจ้าของมิได้ให้ จะโยงมาตรงนี้ <coughs> ถึงบอกตอบทีละคำถาม อย่าเพิ่งล่วงหน้า ก็ไม่มันผิดอทินนาทานยังไงเพราะพระองค์บอกว่าถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้
อืม
นะ ก็เลยต้องถามว่าแล้วใครคือเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของ
นะตัวตนเจ้าของไม่มีแล้วอ่ะ ใช่ไหม แต่ทีนี้ ถ้ามันไปอยู่ในป่าในดงก็ไม่เป็นไรโอเคมันก็คงจะแย่งกันน่ะแต่พออยู่ในบ้านในเมืองมันก็ทายาทก็ แย่งไงใช่ไหมแต่นั้นทายาทก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของไง ใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องไปถามทายาทไง
ค่ะ
นะก็ต้องแบ่งสิว่าอันเนี้ยเป็นของใคร ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างภิกขุเสียชีวิตอย่างเงี้ย ก็ บาทนี้จะเป็นของใครก็แจกแบ่งในสงฆ์กัน จีวรนี้เป็นของใคร ก็แจกต่อ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของทรัพย์ตายไปแล้ว
ค่ะ
นะ นั่นนะ
คือโยมเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยกลัวเรื่องไม่เชื่อเรื่องผีนะแต่พวกพี่ๆน้องๆเขาจะเชื่อเขาไม่กล้าเอาไปใช้กันก็เห็นว่ามันจะผุจะพัง
ไม่คำถามโยมอยู่ที่เป็นอทินนาทานไหม
ใช่ค่ะ
นะ มันก็ไม่ครบองค์ไงเพราะเจ้าของมันไม่มีไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีคนรับเป็นเจ้าของอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นของที่ไร้เจ้าของจริงไหม
ค่ะ
เป็นของที่ไร้เจ้าของ
ฉะนั้น
มันก็
ไม่ผิด
ไม่ผิดอทินนาทานเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงไหมล่ะ
ค่ะ
ค่อยๆไล่ไปทีละลำดับอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เป็นส่วนโจรกรรมจากบ้านก็ดีจากป่าก็ดี นะ พระราชาจับโจรได้แล้ว ฆ่าเสียบ้างจำขังเสียบ้างในประเทศเสียบ้าง ด้วยปรับโทษว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนหลงเจ้าเป็นคนขโมยดังนี้
ค่ะ
เราขโมยหรือเปล่า
ไม่ได้ขโมย
เราก็บอก ทรัพย์นี้ไม่มีเจ้าของแล้ว
ค่ะ
นะ
ก็ไม่ได้ขโมย
ในกรณีที่มีเจ้าของเนี่ย <coughs> มันยังได้ในกรณีคือ บังสกุล
อ๋อ
กับ ถือวิสาสะ ถือวิสาสะเนี่ยใช้ไปก่อนได้ด้วยคิดว่า เขารู้แล้วเนี่ยเขาจะพอใจ
ค่ะ
เคยเห็นกันมาก่อนเคยคบกันมาเคยอยู่ร่วมกันมา แล้วเราถือวิสาสะ เดินเข้าไปอีกกุฏิหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำจะแปรงฟัน ไปใช้ยาสีฟันของพระอีกรูปหนึ่ง
ค่ะ
เอ ขโมยเปล่าเนาะ เขายังไม่ได้ให้ ถือวิสาสะได้ไหม ถ้าคิดว่าเขารู้แล้วเขาจะพอใจ พอไปบอกเพื่อนเฮ้ยเมื่อกี้ เอายาสีฟันไปแปรงหน่อยนะไปเถอะโอ้ดีดีดีนะ ถ้าบอกไม่ได้เอาอุ้ยทำไมไม่เอาแล้วใช้ไปเถอะแหม นะ นี่เขาพอใจ
ค่ะ
เคยเห็นกันมากินร่วมกันมานอนร่วมกันมาอย่างนี้
ค่ะ
นะคุ้นเคยกันเรียกว่าถือวิสาสะไม่ถือว่าขโมย
อย่างนั้นก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
ก็ไม่น่าผิดอะไรนะโยม
ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากค่ะ
ของมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ
<laughs> เพราะว่าถ้าเอาทิ้งไว้ก็มีจะผุจะพังเงี้ยฮะไม่มี ใคร
แต่คนชอบถามว่าแล้วภรรยาหยิบเงินในกระเป๋าสามีล่ะ
<laughs> บาป
<laughs> ก็ไปถามกันเองแล้วกันนะ <laughs> วิสาสะ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อ่าฮะ
ตรงนี้ครับ
โอเค
อยากจะถามพระอาจารย์ครับ ว่าถ้าเราเจอตังที่ตกเนี่ย แล้วเราเก็บขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นของใครเรามีกรรมไหมครับ
เรามีกรรมไหมเหรอ
ครับ
ต้องถามต่อคำถามมันไม่จบเก็บแล้วไปไหน <laughs> ใช่ไหม เพราะว่ามันยังไม่จบไง ทีนี้เก็บแล้วไปไหนอ่ะมันสามารถบอกต่อได้ไหมหรือเก็บเฉยๆเก็บแล้วปล่อยลงเหมือนเดิม <laughs> หรือว่าเก็บแล้วไปตรงไหนอย่างเงี้ย
เก็บแล้วไปซื้อของอะไรแบบนี้ครับ
ซื้อให้ใคร
ซื้อ
ต้องถามต่ออีกซื้อให้ใครดี ซื้อของแล้วมาถวายพระ <laughs> ซื้อของแล้วไปบริจาคซื้อของแล้วเอามาใช้เอง มันต้องถามถึงปลายทางอีกนะ
ซื้อแบบเอาไปบริจาคอะครับ
เอาไปบริจาคเหรอ อย่างน้อยมันก็ไม่เข้าตัวเองเนาะ ก็ดีระดับหนึ่งอ่ะ
แล้วถ้า
แต่มาดูที่พระเจ้าพระพุทธเจ้า ให้ภิกขุทำเนี่ยทำยังไง ถ้าญาติโยมเนี่ย ลืม <coughs> รัตนะหรือสิ่งที่สมมุติว่าเป็นรัตนะ คือของมีค่าเนี่ยนะไว้ ในที่อยู่ก็ดีที่พักก็ดีอย่างเงี้ยนะ พระผู้มีพระภาคก็บอกว่าให้เราให้ภิกขุเนี่ย หยิบรัตนะนั้นได้ เงินทองของที่เป็นรัตนะของมีค่าต่างๆอย่างเงี้ย แล้วไปไว้ในที่ที่สมควร แล้วก็วางจิตว่าของผู้ใดผู้นั้นก็มาเอาไปซะ เห็นไหม ก็ไม่เอามาเข้าตัวเห็นไหม ไม่ไปยุ่งอะไรเขาก็วางเขาไว้เฉยๆ <laughs> อย่างนี้นะ หรือเราอาจจะเอาไปให้ เจ้าหน้าที่นะประกาศหรือ เอาไปทำประโยชน์อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ หรืออันดับแรกถ้ามันเป็นทรัพย์ก็ประกาศหาเจ้าของก่อนเถอะ ถ้าหาเจ้าของแล้ว3 เดือน4 เดือนปีหนึ่ง2 ปีไม่มีมาแล้วก็ดูว่ามันก็ นานมากพอแล้วก็จำหน่ายมันไป เป็นของไม่มีเจ้าของ เหมือนกับที่วัดเหมือนกัน มีคนมาลืมนะ ช้อนทัพพีกะละมังหม้อจานเยอะแยะ ก็ล้างเก็บเช็ดแล้วก็เอาไว้แล้วก็ของผู้ใดผู้นั้นก็มาเอาไปซะ แต่ถ้าใครลืมไว้ก็ไปดูซะบ้างนะ พอนานมาก2 เดือน6 เดือนปีหนึ่งก็ไม่มีก็เอาไงดีจำหน่ายระบายไป แจกไปนะไม่งั้นมันก็รก เต็มไปหมดนะ
แล้วถ้าเอาไปใช้เองอะครับ
เอาไปใช้เองแหมเข้าตัวเลยนะ <laughs> เข้าตัว มันก็ <coughs> มีความพยายามน้อยไปนิดนึง นะความพยายามน้อยไปหน่อย ก็เริ่มอาจจะมีไถยจิตนิดๆนะ ควรที่จะ ประกาศหาเจ้าของก่อน นะหรือว่า พักไว้ก่อนว่าของผู้ใดผู้นั้นก็มาเอาไปซะอย่างเนี้ย ก็วางเป็นกลางๆไว้ก่อนวางเป็นของกลางไว้ แล้วถ้าคนอื่นมาเจอแล้วเขาทำแบบเรา เขาก็วางเป็นกลางเขาก็ไม่แตะ นะ จริงๆของมันก็จะอยู่แถวๆนั้นหรือที่นั้นถูกต้องไหม
ครับ
คนมาตามมันก็เจอไง วันหนึ่งเขานึกได้เอ้ย นะเราลืมของอะไรไว้ตรงนี้ใช่ไหม <coughs> เหมือน เราไปต่างประเทศ เราไปลืม อุปกรณ์เข้าของบ้างเช่น โทรศัพท์ นะ บางคนลืมโน้ตบุ๊ก นะ บางคนลืมอุปกรณ์อะไรก็ตาม ในบางประเทศเนี่ยเขาดูแลประชาชนอบรมดีมากเลย ไม่หายนะ3 ครั้งไป3 ห่วงเวลา คนละเหตุการณ์ ครั้งหนึ่งในปั๊มน้ำมัน ก็ได้ของเหมือนเดิม ของยังอยู่ ครั้งหนึ่งที่สนามบิน ก็มีคนใกล้ๆเก็บไว้ให้ กลับไปดูปุ๊บเขาเห็นเดินไปเดินมาหาเขาบอก หาของอะไรหรือเปล่า บอกไอ้นี่เขาบอกอันนี้ใช่ไหมใช่งั้นเอาไป อีกทีหนึ่งในห้าง กลับไปดูไม่เจอละที่เดิม แต่ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ ที่รักษาความปลอดภัย ในห้างเขาก็บอกไปที่ center ตรงนี้สิ ก็ไปเขาก็บอกว่าหาอะไรบอกโทรศัพท์หน้าตายังไงยี่ห้ออะไรลักษณะยังไง พอบอกตรงปุ๊บเขาบอกอันนี้ใช่ไหม เห็นไหม เจอทุกครั้ง นะ
ขอบคุณครับ
นะ นี่เขาฝึกมาดีนะเขาไม่เอาไปใช้เขายังไม่เอาไปบริจาคเขาประกาศหาคนก่อน เห็นนะ อันนี้คือที่ญี่ปุ่น นะต้องกล่าวความดีคนในชาติก็หน่อย ไปนี่ยังไม่เคยเจอว่าของหายแล้วยังไม่ได้คืนได้คืนทุกครั้ง นะ ตั๋วรถไฟหาย <coughs> นะ ออกจากสถานีไม่ได้ ต้องซื้อตั๋วใหม่ นะถึงจะออกได้ โอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยจนทงโจทีมากันเต็มเลยนะ ก็เช็คว่า คนนี้มีตั๋วรถไฟหายนะเพราะไม่งั้นถ้าซื้อตั๋วใหม่อ้าว ตั๋วใหม่ไม่ได้ใช้เลยเอาแล้วคุณออกมาได้ยังไงตรงนี้ใช่ไหมเจ้าที่ก็ต้องมาแม้กว่าเกิดเดินทางมาจากไหนแล้วต้องมาสอบสัมภาษณ์มาอะไรต่ออะไรกัน เป็นนานน่ะนะ แล้วก็ถึงจะให้ตัวใหม่แล้วถึงจะออกไปได้ <coughs> ใช่ไหม แล้วถามว่าเสียเงินค่าตั๋ว2 ครั้งไหมเขาบอก ไม่นะ เขาก็บอกว่าถ้าคุณเจอตั๋วเนี่ย เอามา คืนเงินได้ เขาก็ถามเราว่าคิดว่าตั๋วเนี่ยหายตรงไหน เราก็นึกไงตั๋วมันหล่นตรงไหนว่าเรา น่าจะในโบกี้ นะ ในโบกี้เนี่ยยังเอาตั๋วมาดูกันอยู่ จากนั้นเข้าห้องน้ำจากนั้นมาแล้วก็ไม่ได้ดูตั๋วอีกแล้วก็ลงรถมาแล้วก็ไม่เจอละ เขาเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ไป ตามดูในโบกี้จนเจอตั๋วของเรา แล้วก็ส่งมาแล้วก็บอกมารับเงินคืนไป เห็นไหม โอ้โหความซื่อสัตย์ของคนเขาอะโยม ความเอาจริงเอาจังนะความโอ้โห เท่มากเท่มากนะ ความมีเกียรตินะ เขาใช้ได้เลยเขาฝึกคนเขาดี นะนี่ก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเนี่ย นะ ก็เลยชื่นชมคนเขาจริงๆว่าใช้ได้ นี่ก็สี่ครั้งละเห็นนะ หาย3นะของผู้ร่วมเดินทาง2ของเรา1นะตัวนี่เรา1 <laughs> นะ เนี่ย ก็เป็นประสบการณ์เนาะ